ช่วงที่สองของสหภาพกีฬาค่ะ อย่าลืมพี่ป๋องย้ำคำถามนิดนึง เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งห้าหกห้า
นะครับมาลุ้นชิงรางวัลเสื้อทีมไอเดียขอนแก่น
ค่ะ ค่ะ
เป็นทีมวอลเลย์บอลที่จบอันดับ
โอ้โหจะพูดอะไรอ่ะจะพูดอะไรอ่ะ
ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาตอบคำถามกันได้นะครับถามว่าไอเดียขอนแก่นเนี่ยฤดูกาลล่าสุดเนี่ยในการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกสองพันสิบสามเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จบอันดับที่เท่าไหร่
ค่ะ
นะแล้วก็สถิติชนะแพ้กี่นัด
ใช่ นี่นะคะ
อืม
ยังไงก็รีบส่งมาละกัน ช่วงนี้ยังพอมีเวลาอยู่อีกประมาณ สิบห้า นาที
อุ๊ยอุ๊ยตอบกันถูกด้วยอะตอบถูกหลายคนด้วยอะ
เดี๋ยวจะมา โอ้ใช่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 
เฮ้ยนี่ถูกเนี่ยข้อเนี้ย
ถูกถูกอ้าวไป
เฮ้ยส่งมาเยอะๆไง
ไปบอก เดี๋ยวเลือกเดี๋ยวค่อยมาสุ่มเลือกกันอีกทีละกันนะคะก็ส่งมาละกันนะคะโอเค
นะครับ อ่าวางก่อนวาง
มาช่วงที่แล้วกวอดบอกไว้ว่าจะพามาอบรมความเป็นผู้ดีมีสกุล
กว มาไล่เรียงกันก่อนว่าเรามีอะไรมาแล้วกันบ้าง
ตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่แรกเลยสนุกเกอร์
สนุกเกอร์เลยตั้งแต่มีเสียงอึ่งออกมา
นะครับ
นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการเอามารยาทมาให้ชมกันนะคะ
ใช่
หลังจากนั้นถัดมา
ถัดมาเป็นเทนนิส
เทนนิส
ใช
ต่อจากเทน่นิสก็เป็นเอ่อวอลเลย์บอล
วอลเลย์บอล
สัปดาห์นี้เป็น
บาสเกตบอล
บาสเกตบอล
คือหลายคนมองว่าเฮ้ยบาสเกตบอลมันต้องมีมารยาทด้วยเหรอ
เอามีดิ
มันก็แบบว่าเล่นกันเฮฮาเฮฮาแล้วก็ไปนั่งดูกันเรื่อยๆ
เอามีเอาสมมติอยู่ดีมีคนเล่นบาสเกตบอลอยู่ดีมีคนวิ่งลงไปกลางสนามไปแย่งลูกเงี้ยมันใช่ปะ
ก็สนุกดีเล่นกันหลายคน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ไม่ประเด็นเนี่ยประเด็นคือบาสเกตบอลเนี่ย
โอเค
มันเป็นกีฬาที่คุณผู้ชมสามารถใกล้ชิดขอบสนามได้มากที่สุดเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับเพราะว่าที่นั่งเนี่ยแทบจะอยู่ข้างกับที่นั่งของโค้ชเลยก็ว่าได้
ค่อนข้างจะอ่าค่อนข้างจะใกล้อ่าค่ะ ค่ะ
นะ
เออเนาะก็น่าสนใจ
เออ นะครับก็คนดูก็ต้องมีมารยาท
อ่ะคราวนี้ เขามีมารยาทในการชมต้องมีมารยาทในการชมเพราะฉะนั้นเรามีเสียงของทางด้านของดรวัชรินทร์พดุงรัชดากิจนะคะเป็นกรรมการกีฬาบาสเกตบอลมาฝากด้วย
ในการชมใช่ อ่าเราไปฟัง
เอาไปฟัง
ก็สำหรับการเชียร์ทีมบาสเกตบอลนะคะถ้า ในการเชียร์เนี่ยก็เชียร์ให้อยู่ในขอบเขตนะคะเราสามารถที่จะเชียร์ทีมของตัวเองได้แล้วก็ ส่งเสียงเชียร์ได้นะคะแต่ว่าก็ บางครั้งเนี่ยการเป่าสัญญาณที่มันคล้ายๆกับเสียงนกหวีดเนี่ยก็อาจจะไม่ควรจะนำมาใช้ในสนามนะคะ สิ่งที่การแข่งขันเนี่ยก็จะกลัวกันก็คือการทะเลาะวิวาทนะคะหรือว่าอุปกรณ์ที่สามารถจะจะเกิดอันตรายในการแข่งขันได้กับนักกีฬากับผู้ชมด้วยกันหรือว่ากับทีมนะคะก็ไม่ควรจะนำเข้ามานะคะอาจจะเป็นของ แข็งหรือว่าสิ่งที่สามารถจะ เกิดอันต รายในสนามนะคะก็ไม่ควรจะปาลงมานะคะ เชียร์ได้ค่ะเชียร์ได้เสียงดังได้แต่ว่าก็อาจจะต้องดูจังหวะในการส่งเสียงนะคะว่าเอ้ยช่วงนี้มันอาจจะต้อง ใช้สัญญาณจากสนามเราก็ต้องลดระดับเสียงลงนะคะการแข่งขัน เอ็น บี เอ เนี่ยเราเขาจะมี เป็นเหมือนกับพลาสติกนะคะขึ้นมาเชียร์รบกวนสายตาแต่ว่า จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะคะเพราะว่านักกีฬาเนี่ยก็ถูกฝึกซ้อมมาอย่างดีอะค่ะ
อืมงั้นเราส่งเสียงกันได้เต็มที่
อืม ใช่คือคือประเด็นเวลาชุดจุดโทษเนี่ยใช่ไหมมันต้องใช้สมาธิมากกว่าปกติ
ฮะ อืม
แล้วประเภทไอ้กองเชียร์หลังแป้นเนี่ยเฮฮากิ้วก้าวกิ้วก้าวเนี่ยไอ้เราก็เฮ้ยมันทำได้เหรอมันไม่แบบว่าเสียมารยาทเหรอรบกวนสมาธิเหรอ
เออมันไม่เสียมารยาทหรอ เออ
อาจารย์บอกเลยเอาเลยทำอะไรก็ทำ
เอางั้นเลยนะ เออเลิศเนาะ
<laughs> เออ
เออเออก็ดีนี่ถ้าเป็นก๊อฟนี่โดนยิงตายไปแล้ว
เออ
เอออ่ะมาดูมารยาทกันหน่อยละกันไล่เรียงเป็นข้อ
อ่ะ อืมมาสรุป นะครับผม
ค่ะ
เริ่มแรกเลย ปรบมือแสดงความยินดีแก่ผู้เล่นที่เล่นได้ดีนะครับผู้เล่นมีมารยาทดีแล้วก็ทีมชนะการแข่งขันหรือผู้เล่นที่ได้รับรางวัล
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะก็เป็นมารยาทที่สมควรแก่การปฏิบัติในการชมกีฬาอยู่แล้วนะครับอืม
ถูกต้อง ใช่แล้วส่วนข้อสองก็คือไม่แสดงอาการหรือว่าส่งเสียงยั่วยุจนทำให้ผู้เล่นหรือกองเชียร์ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเกิดอารมณ์โมโหเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยมีปัญหาแน่นอน แต่ก็เห็นทำกันอยู่ดี
นะครับผมต้องมีตัวเปิดนะ
นะ
อ๋อ
นั่งอยู่ตรงนี้แหละตัวเปิดเนี่ย
อ่ะแล้วก็ไม่กระทำตัวเป็นผู้ตัดสินเสียเองเช่นตะโกนว่าใช้สิ่งของขว้างปานักกีฬาผู้ตัดสินผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเป็นการแสดงการคัดค้านผู้ตัดสิน
ค่ะ
นะครับ
ก็ส่วนเรื่องของการสูบบุหรี่หรือว่าเครื่องดื่มมึนเมาเนี่ยทำได้แต่ต้องอยู่บ้าน ไม่ใช่ในสนาม
ตกใจแต่ลูกเพื่อนก็ทำได้ด้วย
ในสนามห้ามโอเค
นะครับอ่ะ
ห้ามสูบบุหรี่
ไม่แสดงกิริยาท่าทางส่งเสียงเยอะยุอันเป็นอุปสรรคต่อการเล่นของผู้เล่นและผู้ตัดสินคือไม่ก่อกวนอ่ะนั่งดูกันสงบสงบคือเฮฮากันอยู่บนอัฒจันทร์อยู่กับเพื่อน
ค่ะ ค่ะ อย่าไปหาเรื่องเออ แค่นั้นพอ
อืม
นะคะแล้วก็นั่งดูด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยในที่ที่จัดไว้ไม่ไปยืนเกะกะกับที่อื่นหรือแบบทีมงานเขานั่งอยู่โซนไหนอยากไปยืนด้วยไม่ใช่ไม่เอา
ไม่ได้ไปเดินผ่านเขาจะเปลี่ยนตัวเป็นเดินผ่านเขา
ไม่เอานะคะ อืม
นะครับแล้วก็ ปรบมือให้เกียรติเมื่อกรรมการผู้ตัดสินและนักกีฬาลงสนาม
ค่ะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นเหมือนกันเวลาที่จะไปดูกีฬาอะไรเนี่ยเราต้องมีความรู้ในกติกาของกีฬาชนิดนั้นนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวปรบมือผิดจังหวะ ลูกเสียเราไปปรบมือดีใจเงี้ยไม่ใช่เออนะค่ะ
นะครับอ่ะการชมเป็นหมู่คณะควรนั่งรวมกันเป็นกลุ่มและเชียร์ด้วยเพลงสุภาพ
ค่ะ
นะครับ
อืม แล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เวลาที่แบบเกิดเหตุการณ์แบบวุ่นวายในสนามนะคะก็ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่คือวิ่งไปช่วยล็อกเลย
อืม
<laughs> ไม่ใช่
เขามีเจ้าหน้าที่มีการ์ดมีอะไรอยู่แล้ว
อ๋อไม่ต้องมายุ่ง
อยู่ในความสงบเถอะคุณนะ
แค่นั้นพอ <laughs> อ้าวนี่ว่าเขาเหรอ
นะครับอ่ะ
ค่ะ
สนับสนุนให้กำลังใจและให้เกียรติให้เกียรตินักกีฬาทุกชนิดเพื่อเป็นการส่งเสริมการกีฬาของชาติ
ค่ะแล้วก็ไม่ควรจะเปล่งวาจาสนับสนุนผู้เล่นในทางที่ผิดเหมือนแบบว่าผู้เล่นกำลังประท้วงหรือมีเรื่องชกต่ออยู่แล้วแบบ
อ่ะถูกต้องครับ อืม
เอาเลยเอาอีกอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่าอันนั้นไม่ใช่
แท็กเลยแท็กเลยแท็กไม่ใช่
อันนั้นมันชมอันนั้นมันอารมณ์ชมกีฬาชนิดอื่นแล้วแหละอเมริกันฟุตบอลมวยอะไรเงี้ยเอออันนั้น
เออรักโบรักบี้อะไรอย่างงี้นะเออเต็มที่เต็มที่
เต็มที่แต่อันนี้อย่า
นะครับอันนี้ไม่ใช่กีฬาปะทะ
อันนี้มันบาสเกตบอล เออไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ
อืมเป็นกีฬาที่เล่นกันด้วยแผนเล่นกันด้วยทีมเวิร์ก
อืม ถูกต้องอุ้ยพูดดูดีนะ อันนี้ก็เป็นมารยาทสั้นๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะเวลาไปชมกีฬาบาสเกตบอลก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะคะจริงๆไม่ใช่เฉพาะ
นะครับ อืม อืม
อืออะไร
ฮะ
อือ
มารยาทที่ดี
อือเมื่อกี้ใช่ไหม นี่ไง
เอ้ยมีวนด้วย
มีการเทไปด้วย
มีวนมาด้วยแหม รักทีมงานตรงนี้แหละ
เลิศมากค่ะ เออเลิศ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 อ่ะ
นะครับ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะแค่บาสเกตบอล
อืม
ทุกกีฬาเลยมันควรจะมีมารยาทในการชมของมันยังไงก็ศึกษากันนิด่หนึ่งแล้วกันนะคะ
ใช เพราะว่ากีฬากีฬาแต่ละชนิดเนี่ยถ้าเอาจริงๆเนี่ยมันมีมารยาทในการชม
อืม
อาจจะมีข้อที่คล้ายๆกันแต่ว่ามันก็มีที่แบบว่าแตกต่างกันอย่างสนุกเกอร์นี่เห็นชัดเจนมาก
อืม ถูก อ่าใช่
นะครับเวลาแทงเวลาอะไรก็ไม่ควรที่จะส่งเสียงรบกวน
จะทำเหมือนบาสไม่ได้ ไป <laughs> ยืนหลังหลุมอย่างเงี้ย ไปยืนหลังรูเลย
<laughs> แต่ไปยิงหลุมไกลแล้วไปอยู่ไอ้คนข้างหลัง
ไม่ได้หรือกอล์ฟอย่างเงี้ยไปยืนอยู่หลังหลุมเงี้ยหลังธงอย่างเงี้ยไม่ได้โอ้โห
แต่กอล์ฟนี้จดจดและจดไม้แล้ว
จดมา
กำลังจะมาแล้ว
เออ
พอจะลงปุ๊บเฮ้ย
เออเรียบร้อย
แสงออกไปไหนไม่รู้ เข้าป่าแน่นอน
เออตายอันนี้ก็เป็นมารยาทที่นำมาฝากแล้วกันเดี๋ยวติดตามซีรีส์สัปดาห์หน้ามีมารยาท
มีอีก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 
จะจะมีอีกนะคะ
มีอีกมีอีกมีอีก
ยังจะมีอีกนะเออโอเคงั้นก็เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนแล้วกันเสรีภาพช่วงหน้าเราจะมีประตูสุดสวยมา
นะครับ อืม แน่นอน
อ่าแต่จะเป็นทีมอะไรเดี๋ยวค่อยกลับมาช่วงหน้าค่ะแต่ว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป
แน่นอน
<laughs> ฝากกันนิดนึง เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งห้าห้าเกือบลืมบอกคำถามหน่อยสิคะพี่ปองค่ะ
คำถาม
ค่ะ
ว่าทีมไอเดียขอนแก่นนี่นะครับทีมนี้ทีมนี้
ค่ะ
วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาลที่เพิ่งจบไปเนี่ย
อืม ค่ะ
จบอันดับที่เท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็แข่งสถิติเนี่ยชนะและแพ้กี่นัด
ถูกต้องอ่าเราก็แจกเสื้อตัวนี้นะคะเสื้อของ
อืม
I am สโมสรไอเดียขอนแก่นค่ะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ครับ